ก็สบายดีทุกคนเนาะ คลิปนี้สิมานี่เนาะ ออกกำลังกายเนาะโดยอุปกรณ์ที่ข้อยทำขึ้นเองเนาะ นี่ดีก็ เป็นปูนเนาะ แผ่นน้ำหนักก็ใส่ปูนทำมัน ก็ข้างหนึงก็ เกือบ20กิโลนะ ข้างหนึงมันได้19กิโลนะ ประมาณบ่ได้เนาะว่าสิเอา20กิโลมันได้ แค่19กิโลนะ ก็รวมแล้วก็เกือบ40กิโลเนาะเกือบ40กิโลกรัม เดี๋ยวไปดูกันเนาะ มันจะเป็นอะไรเนาะ ที่จริงก็เล่นไปเลยเนาะมันก็ใส่ได้ดีอยู่เนาะ วันนี้ก็สิเล่น3เซตเนาะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเซตแรก มาเริ่มเซตแรกเลยนะ หนักอยู่ เกือบ40กิโล ก็แล้วไปเสร็จแล้วเนาะ มันก็ใส่ได้ดีอยู่เนาะ มันก็น้ำหนักมันก็เกือบ40กิโลกรัมเนาะมันก็ หนักใส่ได้อยู่ วันนี้ก็สิเล่น3เซตเนาะไปสิ ถ่ายก็คือ3เซตเนาะ หอบกันเลย เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าร่างกายของมันสิเปลี่ยนแปลงไปได้เนาะ ผมหาร่างกายนะ พออุปกรณ์เพิ่นก็ใช้แค่ดัมเบลเนาะ พอไปเล่นแผ่นน้ำหนักหน่อย เดี๋ยวดูกันไปเนาะ เดี๋ยวคลิปแต่ละคลิปว่าร่างกายเพิ่นมันสิเปลี่ยนแปลงไปส่ำใดส่ำใดเนาะ ที่จริงมีอยู่อันนี้นะ แผ่นละ เกือบ30กิโลเนาะสองแผ่น ยังบ่เล่นแผ่นตัวนี้นะเพราะยังแบบกำลังเล่นอันนี้นะ บ่อยากเล่นหนักหลายนะย้านบาดเจ็บ ข้อยก็เพิ่งเคยเล่นแบบนี้นะ ของข้อยบ่ได้เคยเล่นหนักแบบนี้นะ เมื่อก่อนข้อยก็ใส่แค่ดัมเบลเล่นนะ ให้ เดี๋ยว ข้อยคล่องตัวเลยข้อยสิเล่นให้เบิ่งเนาะแผ่นที่ว่า นี่นะ เกือบ30กิโลกรัมแผ่นหนึ่ง รวมแล้วก็ประมาณเกือบ60กิโลกรัมเนาะ อันนี้ข้อยเล่นโต๊ะเกือบ40กิโลกรัมนี่ไปก่อน เพราะยังบ่เคยเล่นเนาะท่านี่ ใส่แผ่นน้ำหนักหนักแบบนี้นะ ข้อยจะเล่นมื้อหนึ่งก็3เซตเนาะถึง4เซต เซตละ14 55ครั้งเนาะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยเนาะเซตที่2หนักหนักหนัก ไม่เป็น มันก็ดังอยู่เนาะ เขาเคยเล่นแบบ เท่าละ30-40 กิโลกรัมนะ ปกติเขาก็ใช้เด็กดับเบิลนะ ทางนับเขาก็ เศร้าใส่เดียวนะ พักประมาณ20 วินาทีนะหรือ30 วินาทีก็ได้ พอหนัก เดี๋ยวดูกันนะทุกคนนะ ว่าทางกายเขาเนาะร่างกายเขาเนาะ มันเปลี่ยนแปลงไปเสียเลยนะ ได้อุปกรณ์มาใหม่นะ เดี๋ยวดูกัน มีที่ดึงคอด้วยดิ นี่ก็ทำขึ้นมาเองเนาะ เมื่อก่อนดึงคออยู่ตรงนี้เมื่อก่อน ใช้เชือกเนาะ พันรถ ใช้เชือก อันนี้นะ มัดกับเหล็กอันนี้นะ แล้วค่อยก็ใช้ดึงคอ ข่อยบ่มีบ่อนว่างพื้นที่เนาะอันนี้พื้นที่ที่สิว่างนี่เนาะบ่มี มัน ตัวนั้นมันก็ บ่มีที่ว่าง ข่อยรู้ว่าว่างหมดอาจสิแคบๆแต่ก็ ออกกำลังกายได้อยู่เนาะ มันก็แคบอยู่ พื้นที่น้อยนะ เดี๋ยวต่อกันเซตสุดท้ายนะทุกคนนะ สิทำ15 ครั้งนะเซตตัว 15 ครั้งเนาะจับไปเลย ไปกันแล้วไปเนาะ ชาวเซตเนาะ เข้าเหลืองานเลยนะ ก็เลย พยายามไม่เชื่อรบกวนนะขออภัยนะ คอยฝึกเลิกงานที่งานแล้วเลยก็ ออกกำลังกายเนาะ ไม่ก็ใส่ได้ใส่ดีกว่าทางน้ำเนาะถ้าทางน้ำมันสิเป็นแบบนั้น มันสิแกงไว้มากเนาะก็เลยแบบบ่ของตัวเนาะ แต่อันนี้มันสิบ่แกงมันก็ใช้ดีอยู่เนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะคอยเล่นของแล้วก็สิลอง เล่นตัว ข้างละ29กิโลกรัมเนาะ คลิปนี้ก็จบเท่านี้เนาะ ดูแลถูกใจก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งสองคอยด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คอยคลิปต่อไป คลิปนี้ก็จบเนาะ